สวัสดีจ้า ซี่โครงหมู ถูกๆไม่มีเหรอจะไปต้มหรือไปย่าง เอานี่เสร็จเรียบร้อยพร้อมราดน้ำจิ้มมะขามนี่ โอ้ ดูแค่นี้ก็ หมอสั่งให้กินเดือนละ2 ตัวคงกินวันนี้คงจะกิน ขัดคำสั่งหมอนิดหน่อยแล้วนี่ ไปเดินทางไปตลาดครับพี่น้องวันนี้ครับนี่ สวัสดีครับ ออกจากโรงเรียน เราจะไปดู ตลาดนัดวัดทองสะอาด ปทุมธานีครับตลาดนัดแถวบ้าน ไปดูว่าเราจะเอาอะไรมาทำเมนูกินดีนี่ ผ่านสนามโรงเรียน ผ่านโรงเรียนแล้วก็ผ่านวัด ข้ามคลอง เดี๋ยวก็จะถึงตลาดแล้วครับ นี่ คลองพระอุดม นี่วัดทองสะอาด จังหวะ ตลาดเปิด 2:30 3 โมง นี่มาถึงตลาดแล้วครับ ไม่รู้เขาวางของกันหรือยัง ตลาดอยู่ใกล้ๆบ้าน นี่เอาซี่โครงหมูไป ต้มซี่โครงหมูไปต้มแล้วก็ไป ต้มเกือบสุกแล้วก็ไปครับพอดีครับนี่เรามาถึงตลาด วัดทองสะอาดเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวไปเดินดูกันว่ามันจะมีอะไรมั่ง ไปกันเลยครับ วันนี้นิยม ชมทุ่งไม่ได้ชมทุ่งหรอกครับวันนี้ มาชมตลาดนัด วัดทองสะอาด สวัสดีจ้า ซี่โครงหมู ถูกๆไม่มีเหรอจะไปต้มหรือไปย่าง ฮะ มันได้หลายวะสมมติว่าไปย่างเอาไปต้มแล้ว ต้มกับสุกแล้วบ่เรามาย่าง
แผ่นเด
แผ่นหนึ่งมันได้จักว่า
โลละซ้ำกัน 140 บาท
เอา2 โลเบิ้งมันจะได้หลายวะ
นี่
กระดูกเขามาหนาไหมเออนั่นน่ะ
กระดูกอ่อน
มันอ่อน เอาไปก่อนนั่นไปมึงเนื้อก่อนนั่นเฮา ไปย่างกินไปดูเนื้อก่อน นี่เอาเนื้อไปต้ม
ที่ต้มแล้ว ลวกแล้ว
วางน้ำบ่
อย่างเนี้ย
เย็นเจ็บด้วย
อย่างมันอ่ะ
เอ็นแก้วนะ หลายบ่ แข็งวะ นี่พอ จุด50ช่างดูดีเท่าไหร่
ขายอ่ะ
200 กว่าบาท เนื้อนี่มัน
เนื้อเสือ เอาเนื้อไปต้มเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
อันนี้175 บาทคนละราคานะต้องชั่งแยก อันนี้โล200
พอยัง
เกินหน่อยได้ไหมเกิน5
ได้
บาท
เดี๋ยวเอาเนื้อเสือให้
เอาเนื้อเสือเท่าไหร่
โลเท่าไหร่
เสือโลเท่าไหร่23 บาท 25
เอาเสือโลนึง
เสือ1 โล
รอเนื้อครับตอนนี้ นี่เนื้อสวยๆขอเลือดกับ
เพีย
เพียด้วย
ทั้งหมด700พอดีจ้ะ เอาดีไหมดีถุงละ10 บาท
เอาถุงหนึ่ง
ดีถุงหนึ่งนะเป็น 700 710 บาท
จ้า โอ้ย กลับมาซื้อหมูไปต่อไปย่าง กับแม่ค้าคนงามสาวสารคาม ตลาดนัดวัดทองสะอาดกำลังเริ่มเปิดครับนี่เราจะเดินไปดูด้านหลัง ไม่รู้จะมีอะไรเพิ่มอีกโอ้โหตรงโน้นก็เนื้อ ร้านเนื้อตรงโน้นก็มี จากรถ ไปเรียบร้อย ไปต่อไปร้าน ดูก่อนแล้วเราไปดู เซียนแขกก่อนว่าเซียนแขกจะซื้ออะไร พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะ กำลังลงของกันอยู่เลย เดี๋ยวจะเอาไก่ ซื้อไก่ไปต้ม ไก่ตัวเล็กๆมีไหม
อะไรพี่ไก่สับเหรอ
เอาเป็นตัว
นู่น ทำแบบไหนนี่
แล้วเครื่องในออกแล้วไม่มีเลย
ยังไม่ได้ออกเลย เนี่ยนี่ไว้ก่อนนะ
พ่อค้าเขาก็เพิ่งลงมาวาง
จะเอา
เอา
ข้างในออกเหรอ
ตัวละเท่าไหร่
ตัวนี้125 บาท
เอาสักสี่ตัว
สี่ตัว
เครื่องในออกเท่าไหร่
สีขาวนี้ด้วยป่ะ
เอาแต่สีเนี่ย
เอาสีนั้นอย่างเดียวนะ
ครับ
เอาไก่4 ตัว เดี๋ยวรอพ่อค้าเอาเครื่องในออกให้ก่อน ระหว่างที่รอพ่อค้าเอาไส้เครื่องในออกเราไป ดู ผักดู
ตัวยอดก็เก็บบ่ได้บ่มีจ้ะ
ผักกำยังไงนี่
กำละ10 บาทครับ
อ๋อมีแต่ เดี๋ยวค่อยกลับมาเอา ไปดูด้านหลังก่อน นี่ผลไม้ก็มีเยอะแยะ หมากไฟหมากลำไยหมาก ละไม นี่เครื่องใช้เครื่องพลาสติกกระติบข้าวเหนียวหวดข้าวมีหวดบาง25 บาท ร้านขายเกือบก็มีพ่อค้ายัง จะ เริ่มวางกันเองเลย อาหารทะเลยังไม่มา นี่ไก่ไก่อยู่ตรงนี้ก็มี โอ้นี่ไก่ตรงนี้ ปลา
เลือกเลยจ้า
โอ้ยจะได้ไปเอาฝั่งนู้นก่อนนี่ปลา โอ้ปลาบู
ปลาบูปลาบูไงครับ
มันน่าเห็นปลา
ไหกา
จักบาทปลากา
120ท้ายใช่กว่านี้
ปลากาก็มีครับตรงนี้ครับตลาดวัดทอง
ลง ปลากาปลากด
พิกัดครับ
ปลาตะเพียน
ปลากาหรือปลาเพี้ยนะครับสั่งเบิ่งดูสองตัวมันจะเท่าไหร่
โลช่างนี่สองตัว ปลาตองปลาบู
เอาไปเฮ็ดหยังกินแล้วมันแซ่บ
ปลาซิว โอ้สารพัดลาบ ปลาเน่าก้อยกันเลย โอ้ไม่เอา
ลอตเตอรี่ก็มาทางนี้ครับเนี่ย
ยอมแพ้มัน
ใครต้องการปลาน้ำจืดมาฝั่งนี้นะครับเนี่ย
130 บาท
130 บาท
120ก็พอเป็นออกโทรทัศน์แล้ว120พ่อเนี่ย
นี่ปลาเนื้ออ่อนก็มีครับนี่อู้งามๆครับปลากด
งามเลย
นี่ปลานาง แหมนี่ผู้ใดต้องการครับนี่พิกัด ปลาน้ำจืดปลาบูอย่างหลายเลยครับนี่
ปลาบูปลาบูก็มีครับ
พี่น้องครับโอ้ พิกัดกับไก่ไปท้องวัดท้องสะอาดครับผู้ใดอยากได้ก็มา
เออ
พ่อค้าแม่ขายกำลังเริ่มวางตลาดครับตอนนี้ ตลาดสะอาดสะอ้านเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ แต่ตอนนี้เอาปลาไปก่อนให้เพื่อนก่อน มาขอบคุณครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อไปไปแล้วพ่อค้าขอบคุณครับ
ครับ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 
ไปด้านหน้าต่อ เครื่องอาหารอีสานก็มีเยอะแยะ แต่ตอนนี้กำลังวางไม่ เต็มที่เท่าไหร่เริ่มวาง
เท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวไปดูข้างนอกก่อน นี่ของวางก็มีจ้ะ
อะไร ขายอะไรจะไปไลฟ์สดที่ไหนอีก
โอ้ยพ่อค้าเปียกเองว่านี่มาไก่
ถามได้ใคร
นี่หลากหลายทางอาหารครับนี่โอ้โหข้าวกล่องเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็มี
อย่างนั้น
หมูใช่ไหมนี่หมูสับ
อันนี้เป็นไก่
กะเพราอันนี้ไก่
หมูกระเทียม
หมูกระเทียมข้าวผัด
ข้าวผัด กะเพราหมูกรอบ
อันนี้ล่ะ
สปาเกตตี้
โอ้โหเหมือนอิตาลีเลยครับใครมาก็หนุนนะครับนี่ เสียเปียกครับพิกัดนี่วัดทองสะอาดเหมือนเดิม เดี๋ยวไปข้างหน้าก่อน ไปก่อนนะครับพี่น้องครับนี่ พ่อค้าไม่ขายบางให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วค่อยมาอีกทีหนึ่ง ผลไม้ก็มี กิน ผักสดๆ นี่โผล่มาหน้านี้ก็ ตลาดจะมีอยู่สองฝั่งนะครับนี่ อยู่ใกล้บ้านก็จริงแต่ ผมไม่ได้มาบ่อย เอาทีมงานเราไปไหนเนี่ยไก่ได้หรือยัง นี่ของที่เราไปเดินตลาดได้มา นี่จะเป็นปากน้ำ เป็นแก้ว ตัวนี้จะเป็นเนื้อเสือนี่ครับโอ้โหเหลืองๆเพียกับเลือดกับดีโคมๆนี่ครับ ตัวนี้จะเป็นคัดซีหมู เราจะมาย่าง ตัวนี้ก็จะเป็นปลา กาหรือปลาเพี้ยนะครับจะมาลาบ เมนูหลักๆคือตรงนี้ แล้วไก่ค่อยออกไปเอาอีกทีที่สั่งเขาเอาไส้ออก ไก่4 ตัวหรือ5 ตัวไม่แน่ใจ เดี๋ยวลงมือ ทำแหล่เนื้อลงต้มก่อนนะพี่น้องครับ นี่ลงหม้อแล้วรอให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอามาหั่นค่อยต้มอีกทีหนึ่ง มะพร้าวหน่อยเดียวอย่างนี้โหนี่ มะพร้าวเนี่ยโอ้เนี่ย ทำยังไงวะ เนี่ยยังได้แบบนี้เยอะๆเนี่ย เนื้อมะพร้าวเนี่ย ที่จะซอยจุกินอันนี้เลย
นี่จะทำอะไรนะ
จะผัก ซอยจุก็ได้นะเนี่ย เฮ้ย อุตส่าห์เข้าบ้านนึกว่าจะออกเลขที่บ้าน ดันไปออกเลขที่บ้านที่อีกหลังหนึ่งไม่เข้าหลังนู้นวะ31เลขที่บ้าน131อีกหลังหนึ่งก็105มันไม่ออก105เนาะ
504เอียดซื้อ058น่าจะเป็น8 4เป็น8ได้ฮาเลยมึงเลย ออกมาเลยมาเลี้ยงเลยให้หนัก เวลาอาหารเลยโจ๊กผมต้องทำแล้ว เอาหนึ่งตามไปไหนมาไอ้โจ๊ก มาเอาเลขที่บ้านมาเอาเลขที่บ้านจะโยมมาแทงได้ไง
ตอนนี้หม่องกำลังถอดเกล็ดปลากาครับนี่เพื่อจะลาบ ปลาเพี้ย2 ตัว ไม่ใหญ่มาก
นี่ไก่ที่เราไปเอามาจากพ่อค้าเรียบร้อยแล้วครับนี่ ทั้งหมดจะ4ตัว เอาลงต้มเลยครับเพราะมันจะเป็นไก่เหนียว เมื่อไหร่จะเปื่อยก็ไม่รู้ ต้มรอไปก่อนเอาไปต้มไว้ที่โรงเรียนเพราะเตา แก๊สถังแก๊สเตาเราไม่พอกันแยกที่ทำ ต้มเสร็จค่อยขนไปที่เรากินครับพี่น้องครับ
นี่ลงหม้อแล้ว
ต่อไปก็ต้มเนื้อ
รอให้เดือดก่อนแล้วค่อยเอามาหั่นค่อยต้มอีกทีนึง นี่หลังจากที่เราต้มได้สักพักเราก็จะมาหั่นนี่ปากหนามเราก็ไปต้มต่อนี่
นี่ครับป้าละ
ที่หั่นเรียบร้อยแล้วค่อยลงหม้อ นู่นนี่เอ็นแก้ว
เละมาแล้วปลา
ตอนน้อยๆนี่หัวหน้าต้นใหญ่หลาย หั่นเสร็จก็มาลงหม้อ เตาถ่านเหมือนเดิมครับนี่
ที่ยัง เกลือบ่ลอยลงไปหลายๆว่างั้น เติมน้ำอีกด้วย
นี่ครับ ต้มปากน้ำเอ็นแก้ว โลหนึ่งเหมือนเรียบแล้วนะ แต่เนี่ยรถกระบะมาแต่ หมออยู่ เต็มบ่
ก็อยู่เลย
ยัง ตัวดาไม่มีเมื่อกี้นี่ เสร็จเรียบร้อยนี่ เมนูต่อไปครับพี่น้องครับนี่
น้ำมันยังไม่ร้อน
น้ำมันยังไม่ร้อนเท่าไหร่รอสักครู่ก่อน ทอดกุ้งครับพี่น้องครับ ทยอยลงไป นี่ กุ้งตัวใหญ่ๆครับเนี่ย
มีย่างอีก
ทั้งทอดทั้งย่างครับเมนูวันนี้ เมนู504ครับพี่น้องเนี่ยกับ31
เด่น ใช่
ค่อยตักขึ้นก็ได้แล้ว หลังจากที่เราทอดเสร็จเราก็จะไปทำน้ำราดมะขามเปียก เขาเรียกเมนู
กุ้งทอดมะขามกุ้งทอด
กุ้งทอด ซอสมะขามเปียกครับพี่น้องครับ อ้าวเหลืองสวยงามนะครับพี่น้องเนี่ยจะได้ที่แล้วเนี่ย
เข้าสารคามออกยางตลาด
พอหรือยัง
ตัวเล็กขึ้นก่อนตัวใหญ่
ตัวเล็กขึ้นไปก่อน
เข้ายางตลาดเข้าถึง
ไปทางกาฬสินธุ์
เสร็จเรียบร้อยพร้อมราดน้ำจิ้มมะขามนี่ โอ้ ดูแค่นี้ก็ หมอสั่งให้กินเดือนละ2 ตัวคงกินวันนี้คงจะกิน ขัดคำสั่งหมอนิดหน่อยแล้วนี่ โอ้โห ขี่โรยหน้านิดนึง หอมเจียวโรยไปอีกนิดนึง สุดยอดสุดยอดเลยนี่ ไหนต้มไก่นี่ครับ ถึงขั้นต้องเอารถไปรับมาเลยโอ้4 ตัวเลยครับนอนอยู่ในหม้อร้อนๆนี่ครับนี่ ต้มฉีกทั้งตัวอ้าวยก
อ๋อนึกว่าจะมายกอ่ะ ถ่าย โอ้มันไม่ใช่เบาๆเนี่ย
มันตั้ง4 ตัวเนาะ
10 โลเนี่ย
ไปยกหลังแอนเลย เอาเนื้อเราเสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับนี่พอแค่นี้ก่อน ไปลองชิมดูก่อน เนื้อผัดสมุนไพร ของแท้พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้องครับ นี่ สมุนไพรลุยสวน ป่าดงดิบ
แข้งกินไหมแข้ง ฮะ เอาแข้งเขาอ่ะ
ไหนดี หมอบอกให้กินได้ตัวละเดือน ตัวละเดือน ตัวละเดือน แซ่บ มาก นะครับ วิดีโอนี้ก็คงนี่ก่อนลาก็คง ที่ทำมาทั้งวันหลายเมนู ก่อนนอนเรากินได้แค่นี้เลย ยังไงก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องนิยม ชมทุ่งนะครับพี่น้องครับ ก่อนลาวันนี้ วิดีโอนี้คงแค่นี้ครับพี่น้องครับ ไปแล้วครับขอบคุณทุกคนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ